สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 28 เมษายน 2022 นะคะ มีเรื่องเล่าให้ฟังนิดนึงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่นี่แล้วก็ตัวเองนะคะ เมื่อวานนี้พาหลานสาวอากิไปรับมาจากโรงเรียนแล้วพาไปทานข้าวที่สนามกอล์ฟแล้วก็ไปซื้อรองเท้ากับเสื้อ สาเหตุที่ไปซื้อรองเท้าเพราะว่าหลานอ่ะหกล้มวิ่งแล้วหกล้มหัวเข่าแตกนะคะก็ฟังเขาเล่าเขาก็เล่าว่า เพื่อนวิ่งมาข้างหลังเขา เขาไม่เห็นแล้วก็เหมือนกับผลักเขาล้ม แล้วก็ทางครูเขาก็โทรศัพท์มาบอกแม่ของอากิว่า ลูกสาวเนี่ยล้มแต่ไม่เป็นไรมากไม่ร้องไห้นะคะ พอมาเจออากิจริงๆอากิบอกว่า อากิเจ็บมากอากิร้องไห้เยอะเจ็บตรงหัวเจ็บตรง หัวเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลย มาดูว่าเอ๊ะหลานทำไมล้มรองเท้ามีส่วนหรือเปล่าหรือว่า เป็นเพราะว่าหลานเราซนชอบวิ่งด้วยนะวิ่งเก่งมากเลย เดินไม่ได้เดินไปก็ต้องกระโดดไปวิ่งเดินก็ต้องไปเดินไอ้ที่ที่มันรกๆไอ้ที่เรียบๆมันไม่เดินไม่ทราบเขาเป็นอะไรเขาก็เลยไปซื้อรองเท้ามา2คู่นะคะ2คู่กับเสื้อ2ตัว ให้หลาน จากนั้นก็มาเล่นที่บ้านคุณยายเขาที่นี่แล้วก็ มาช่วยยายปลูกต้นไม้มาช่วยยาย ทำงานนะคะยายแอนนะคะส่วนยายแอลก็ไม่ได้ออกไปกับเขาข้างนอกเพราะเมื่อวานมันข้างนอกมันหนาวมากก็เลยอยู่แต่ในห้อง หลานก็ มาวิ่งไปวิ่งมาในห้องแล้วก็บอกว่า อากิจะเอาการ์ดที่ซื้อให้กับแม่เขาอากิจะไปเขียน ให้แม่วันแม่ที่นี่จะเป็นวันที่8พฤษภานะคะก็ประมาณอีก10วันเขาก็ซื้อการ์ดมาจาก ห้างที่ไปซื้อรองเท้าด้วยแล้วเขาก็เอาเลือกการ์ดคุณยายแอนเขาช่วยเลือกการ์ดว่าจะต้องให้อันไหนแล้วเขาก็มาเขียนการ์ดก็วิ่งไปวิ่งมาถือการ์ดไปการ์ดมาเนี่ยค่ะแล้ว พอไปส่งที่บ้าน เขาที่ Thousand Oaks เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าอ้าวเขาลืมการ์ดที่เขียนให้แม่เขาก็ จริงเขานึกได้ตั้งแต่ที่ร้านอาหารแล้วนะคะพาไปทานอาหารญี่ปุ่นด้วยตอนเย็นก่อนกลับบ้านเขานึกได้แล้วเขาก็บอกว่าอุ้ยเขาลืมการ์ดที่จะเขียนให้แม่เขาวันแม่ ให้ไปดูด้วยว่าอยู่ที่ไหน พอดีก็เลยรับคำอากิมาว่าโอเคเดี๋ยวยายจะดูให้เพราะวันนี้ยายจะไปร้านอากิร้านแม่อากินะคะ ก็คือที่เดอะยาร์ดไทย ก็ เป็นการไปเที่ยวดู ร้านลูกสาวแล้วก็หาอากิ นะคะคือพี่ที่เขาจะพาไปเนี่ยเขาก็จะไปทานข้าวอยู่พอดีเขาก็เลยมารับไปด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวจากคลิปนี้ไปแล้วก็จะเป็นคลิปที่จะรีวิวร้านของลูกสาวเดอะยัดไทยที่ Thousand Oaks นะคะ ร้านนี้ก็ขายดีมาก จริงๆแล้วลูกสาวอ่ะ แม่ของอากิอ่ะ เขามาอยู่ที่นี่กับน้าก็คือ น้าของเขาคือแอนเนี่ยคือน้องสาวของเราเนี่ย10 กว่าปีแล้ว10กว่าปีจำไม่ได้ว่า10 ถึง 15 ปีหรือยังนะคะ แล้วก็เขาก็มาได้มาหุ้นกับเพื่อนเปิดร้านอาหารไทย ที่นี่ซึ่งก็อายุไม่เยอะอายุเขาก็ยังไม่เยอะอะค่ะ แต่ก็ทำร้านอาหารได้แล้วเขาก็เก่งมากนะคะ หุ้นกับเพื่อน ก็เลยมาคุยให้ฟัง ว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปไม่ได้ทำงานค่ะเดี๋ยวก็จะไปทานอาหารกับ ไปหาที่ร้านลูกอะค่ะ แล้วก็จะเจอหลานสาวก็เอาการ์ดที่เขาเป็นห่วงว่าจะต้องให้แม่เขาวันที่ 8 พฤษภาวันแม่เนี่ยเอาไปให้เขาด้วยนะคะ วันนี้ก็จบคลิป เท่านี้ก่อนคุยให้ฟังเพลินๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะที่ร้าน เดอะยาร์ดไทย Thousand Oaks สวัสดีค่ะ โอเค